เตือนเฝ้าระวังโควิดเดลตาครอน เอ็กซ์ บี ซี แพร่เชื้อเร็ว ลูกผสมระหว่างเดลต้าและโอมิครอน บี เอ สอง สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ได้นำเอาข้อมูลในเรื่องของโควิดนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์โควิดเดลตาครอน สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี เนี่ยนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับรัฐบาลได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่า สามารถสามารถที่จะแพร่เชื้อได้เร็ว ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างเดลต้าและโอมิครอน สาย บี เอ จุดสอง นะครับ ซึ่ง พบระบาดในฟิลิปปินส์เนี่ยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย โดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองเดลตาครอน ซึ่งในช่วงของการระบาดโควิดปลายปีที่สาม ซึ่งโอมิครอนเนี่ยกำลังอ่อนกำลังลงนะครับ และดูเหมือนว่าเดลตาครอนหลายสายพันธุ์จะระบาดขึ้นมาแทนที่ เช่นสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี เอ็กซ์ เอ วาย เอ็กซ์ บี เอ และ เอ็กซ์ เอ ดับเบิลยู โดยเฉพาะเดลตาครอน สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี ซี ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการกลายพันธุ์ต่างไปจากโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมอู่ฮั่นมากที่สุด มากถึงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตำแหน่ง จากการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของเดลตาครอน ประเมินว่าเป็นไวรัสโควิดที่มีศักยภาพในการโจมตีปอด อ่าอย่างเดลต้านะครับ และก็อาจจะแพร่ระบาดได้เร็วเหมือนโอมิครอนนะครับ ก็คือแพร่ระบาดได้เร็วและมีศักยภาพในการโจมตีปอด เหมือนกับเชื้อเดลต้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตือนเฝ้าระวังสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์โอมิครอน ในปัจจุบันนะครับ